สวัสดีค่ะ พระแม่อุมาพยากรณ์นะคะ วันนี้มาดูดวงรายวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงนี้เป็นทายส่วนรวมนะคะ จะไปตรงกับของใคร มาดูเป็นเพื่อนเป็นแนวทางนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณอยู่ในชีวิตคุณมีแสงสว่างมีคนนำทางแต่ชีวิตคุณก็จะทำอะไรสิ่งเสี่ยงๆนะ ขับรถขับลาก็ดีเดินเหินก็ให้มันระวังขับรถขับลาก็อย่าเร็วนะคะชีวิตโลดโผนถึงคุณคุณคนเกิดวันอาทิตย์น่ะคุณจะยังไงคุณก็ เอาความสุขเข้าไว้เอาเรื่องส่วนตัวเข้าไว้เหมือนทำอะไรแบบเสี่ยงๆตอนเนี้ยนะเหมือนคุณขอให้ฉันมีความสุขฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันใช้ชีวิตของฉันเหมือนคนซ่อนเร้นตัวเองนะคนเกิดวันอาทิตย์นะถ้าคุณซ่อนเร้นตัวเองคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณใช้สตินะอย่าเอาแต่สนุกสนานอย่าทำอะไรแบบเสี่ยงๆชีวิตคุณเนี่ยเหมือนเสี่ยงแต่คุณก็จะทำอะไรให้รู้ไว้ให้ถ้ามีสตินะคุณมีสติดวงคุณเหมือนว่าคุณกำลังทำจะเริ่มทำอะไรคิดอะไรใครชวนทำอะไรแล้วแต่นะคะคุณใช้ชีวิตแบบมีสติปัญหาที่คุณมีนะปัญหาที่คุณมีทุกข์ร้อนที่คุณมีจะฝ่าฟันไปได้นะเพราะมีอัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยคือเป็นคนที่ว่าถึงคุณจะลำบากลำบนเหมือนว่าเดือดร้อนจังเลยถ้าสมมุติว่าคนเดือดร้อนเรื่องเงินถ้าคนไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็ไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตอย่างดีมีความสุขไปนะบางคนก็ใช้ชีวิตเที่ยวอย่างมีความสุขบางคนก็เหมือนเที่ยวอย่างมีความสุขก็มันจะเสียเงินไงแล้วมันก็ให้ระวังอย่าตกเขาอย่า ขับรถเร็วเนี่ยภัยสองตัวเนี้ยแต่เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าช่วยแก้ไขปัญหาไปได้คนที่กำลังว่า ฉันจะทำยังไงฉันอยากได้อย่างนี้ฉันได้ได้สิ่งนี้หรือฉันมีปัญหามันทางตันแล้วฉันจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะมีสิ่งคุณจะมีเหมือนมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณนะคะแค่วันนี้คือวันวุ่นวายสับสนตัดสินใจไม่ถูกคนเกิดวันอาทิตย์ตัดสินใจเดินทางไม่ถูกจะไปทางไหนดีจะทำทางไหนดีชีวิตวุ่นวายถ้าคุณใช้สติเป็นที่ตั้งแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะอย่าไปเจรจาต่อรองอย่าไปอะไรมันจะเข้าตัวคุณนะคะทำอะไรก็ทำให้ดีคิดให้ดีนะ ให้วันนี้ไพ่อย่าลืมว่าไพ่นี่วันนี้วันเดียว อย่านำเรื่องร้ายเข้าตัว อย่านำเรื่องภัยอันตรายเข้าตัว ใช้ชีวิตต้องตั้งสติมีสติค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ สามเหรียญ หนึ่งถ้วย คนเกิดวันจันทร์วันนี้มีเสน่ห์นะคะ วันนี้มีเสน่ห์หยิบไพ่ซ้อนวันนี้มีเสน่ห์มีความเข้มแข็งไพ่คุณดีการเงินถึงจะมีไม่มากมีแค่พอใช้ มีแค่พอใช้เหมือนชีวิตใช้ความสุขไปวันๆหนึ่งสุขสบายการงานก็มีความสำเร็จให้นั่งบัลลังก์คุณเป็นเจ้าชายหรือเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ช่าง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็มีเมตตา แต่คุณหันหลังให้บางสิ่งนะคะ การเงินคุณมีพอใช้ แต่แบบวันนี้ให้คุณใช้สติ อย่าอย่าเป็นในครอบครัวก็อย่าเป็นคนขี้งอนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัดโชคตัดลาภไปได้ การเงินมีพอใช้นะ ความสุขมีให้นะ แต่ว่าในครอบครัวมันเหมือนจะแบบว่า จะมีขัดใจต้องง้อต้องงอนกันอะไรเงี้ยทำงานมีความสำเร็จให้คุณทำงานน่ะคุณมีอำนาจ มีความยิ่งใหญ่ มีความจะได้ก้าวหน้าในที่การงานนะ คุณทำดีๆ เหมือนเจ้านาย เพ่งเล็งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์คนเยือกเย็นคนทำอะไรรอบคอบ คุณเก็บอะไรไว้ในใจ แต่คุณน่ะชอบแผนหลังหันหลังให้นะ มันจะทำให้เสียโอกาส เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้เล่นตัว ไม่ให้ถือตัว ไม่ให้งอน มันจะเสียโอกาสของคุณนะคะ คุณต้องหันหน้าเข้าเผชิญหรือเป็นคนกล้าไม่ใช่คิดอะไรอยู่ในใจชอบไม่ค่อยพูดนะ คนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะ จะมีเหมือนว่าจะขาดทุนนะคะ จะมีปมเหมือนเสียโอกาสของตัวเอง คุณต้องเป็นคนที่เจรจาที่อ่อนหวานนะ คุณเจรจาอ่อนหวานชีวิตคุณจะมีความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้รับข่าวดีเมื่อเหมือนเรื่องคนรักอะ่ะ ถ้าคุณอะไรเหมือนเก็บไว้ในใจหันหลังไม่สู้เนี่ย คุณเล่นหันหลังให้อย่างเดียวเนี่ย เหมือนคุณจะเสียโอกาสนะคะ ขอให้ตั้งสติวันนี้ วันนี้ยังไงก็ต้องหันหน้าเข้าเผชิญอย่าหันหลัง ถ้าหันหลังคุณจะเสียโอกาสนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ แสงสว่างคุณต้องเหมือนว่าคุณมีโอกาส คุณมีแสงสว่างมีสิ่งดีๆเข้าช่วย คุณต้องไม่ประมาทในชีวิต คุณต้องทำใจให้เยือกเย็น คุณมีโชคมีลาภงานการเงินคุณมีได้อุดมสมบูรณ์ เงินมาจ่ออยู่หน้าประตูลาภผลอยู่ข้างในประตูทำบุญมีจิตใจเมตตาเผื่อแผ่กับพวกตกทุกข์ได้ยากให้โอกาสคนคุณชีวิตลาภลอยคุณอยู่ในประตูนะคะ ประตูเงินมาจ่อหน้าประตูคุณเป็นคนที่ไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินนะ แต่คุณก็ จะผ่านพ้นไปได้ชีวิตคุณจะมีความสุขนะสุขอยู่สุขในครอบครัวนะมีความสุขในครอบครัวสุขในการเป็นใหญ่เป็นโตคุณมีอำนาจวาสนาการเงินการทองจะเข้ามาถ้าคุณทำให้ถูกให้ต้องนะคุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภนะลาภลอยจะร่วงเข้าลงมานะการเงินคุณมีพอใช้มีแค่แบ่งปันนะคะแล้วเนี่ยให้คุณระวังอย่าการอย่าวิ่งไวอย่าอะไรเงี้ยคุณต้องควบคุมม้าพยศให้ได้หมายถึงคุณต้องเหมือนว่าคุณน่ะพระจันทร์จะอยู่ที่สูงคุณก็จะแตะได้เหมือนแสงสว่างคุ้มคุณนะคะเนี่ยคุ้มคุณเนี่ย คุณจะแตะเพดานแตะแสงสว่าง ไปได้นะคุณต้องควบคุมคุณต้องใช้สตินะคนเกิดวันอังคารคุณมีสตินะลาภลอยก็จะมาหาการเงินนะคุณไม่ลำบากเพราะว่ามีมีการเงินมาจ่อแต่คุณต้องใช้ความเมตตานะคะคนเกิดวันอังคารถ้าคุณมีความเมตตาลาภลอยลาภผลบุญกุศลก็จะทำเหมือนต่อลาภให้คุณนะคะณขณะนี้ชีวิตสบายมีความสุขค่ะวันนี้ค่ะของคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อมาดูของคนเกิดวัน พุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ว้าวุ่นหน่อยนะเรื่องการงานนะมันเหมือนว่าวุ่นวายจิตใจมันเบื่อการงานมันเหมือนว่าต้องแข่งขัน สู้รบ คุณจะเหมือน มันปัญหามันจะเกิดนะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ดีดวงกำลังจะดีนะคนเกิดวันพุธนะดวงกำลังจะดีเปิดเงินเปิดทองค่ะเนี่ยประตูเงินมาต่อหน้าประตูคุณทำจิตใจให้ดีมีเมตตานะคุณจะชนะทุกสิ่งคุณจะมีพลังการงานของคุณเนี่ยที่วุ่นวายแต่คุณก็จะมีการมีความสุขในครัวครอบครัวมีความสุขใน ในในครอบครัวการเงินจะเข้าไม่ขัดไม่สนถึงจะว่าจะไม่เหลือใช้แต่ถ้าคุณทำดีคุณจะมีโชคมีลาภนะหนึ่งคทาเนี่ยไก่ทองเนี่ยถือหนึ่งคทามาให้คุณเนี่ยคือมีความให้ให้ความสำเร็จกับการงานนะคุณคุณตั้งใจทำงานคุณมีความมุ่งมั่นความสำเร็จจะมีให้คุณนะการเงินเนี่ยเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีเพื่อนเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยคุณจะต้องแบ่งปันหมายถึงว่าจะมีคนขอความช่วยเหลือเรื่องเงินคุณก็ต้องช่วยเหลือนะคุณต้องมีเป็นคนมีน้ำใจคนเกิดวันพุธถ้าคุณมีน้ำใจกุศลเนี่ยมันจะเพิ่มให้คุณให้คุณมีความยิ่งใหญ่มีความสำเร็จนะวันนี้เลิกงามยามดีคุณจะได้รับข่าวดีได้ความสำเร็จเรื่องงานนะแต่ปัญหาของคุณนะมันจะมีความ เหมือนว่าวุ่นวายแต่คุณก็ปราบอยู่เอาอยู่นะมีวุ่นวายในครอบครัววุ่นวายในอะไรเงี้ยมันเหมือนว่า จะมีการต่อเขาเรียกว่า ขัดแย้งจะมีการขัดแย้งใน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 หมู่ร่วมเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ทำงานหรือขัดแย้งกันในเรื่องงานอะไรทักอย่างแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้ทำความสำเร็จไปได้หรือว่าทำการทำงานเนี่ยมันมีอุปสรรคเหลือเกินแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้นะคะของคนเกิดวันพุธวันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ อืม เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคุณวันนี้ใจเข้มแข็งเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีความสุขความสมบูรณ์คนเกิดวันพฤหัสเริ่มดีนะเริ่มดีนะคะเนี่ยมีมีความเข้มแข็งเรื่องการงานนะเรื่องการงานคุณจะมีเฮมีความสุขในเรื่องการงานชีวิตเริ่มเริ่มสงบนะชีวิตเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสงบแต่ ถึงคุณจะมีเหตุการณ์กระทำคุณแต่คุณก็มีพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้เหมือนคนมีเคราะห์น่ะ มีพลังงานเนี่ยมาทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่คุณจะพ้นไปนะคะพลังงานที่ติดตามของคุณน่ะที่ว่าทำให้คุณเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนคนมีเคราะห์น่ะก็กำลังจะหมดเคราะห์นะคะคุณก็ทำให้ดีตั้งสติให้ดีนะอย่าเอาแต่ว่าความสุขไปเล่นไปเฮฮาไปมีความสำเร็จอะไรเพราะว่าเราคุณรู้ว่าคุณยังมีเคราะห์อยู่คุณทำทางไหนไม่ได้คุณก็นั่งสมาธิสวดมนต์นะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พลังงานเนี้ยให้ผ่านพ้นไปจากคุณให้ได้เพราะว่าคุณมีชะตาว่าเหมือนเครียดเหมือนกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ใครก็ทำคุณไม่ได้เพราะดวงคุณแข็งดวงหนึ่งคทาเนี่ยตอนนี้คุณแข็งก็ปราบไม่ได้คนไหนคุณให้รู้ว่าให้คุณมีสตินะอย่างคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยไอ้พลังงานพวกนี้ก็จะกลับไปหาเขาเองเขาจะแพ้ภัยไปเองอะไรไปเองนะคะของคนเกิดวันพฤหัสคุณใช้สติเป็นที่ตั้งใครก็ทำร้ายคุณไม่ได้นะคะเหมือนว่าถ้าคุณอยู่ดีๆคนเขากลั่นแกล้งสิ่งนั้นเขาก็จะกลับไปเป็นพลังงานมาอยู่ตัวนี้แล้วเนี่ยพลังงานจะย้อนนะคะให้เขาคุณใช้ชีวิตให้ดีนะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่มันจะได้หมดเคราะห์จะได้หมดแล้วเนี่ยเพราะมีมีพลังงานดีๆเข้ามาหาชีวิตคุณก็จะเข้มแข็งมีความสุขนะคะทำบุญ ไว้ตัวอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเคราะห์นี้จะได้หมดไปวันนี้เป็นโอกาสดีของคุณถ้าคุณไม่นั่นก็จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนื้ออะไรเงี้ยชีวิตก็ดีพอสำหรับของคนที่ต่อสู้เรื่องงานนะคะความสำเร็จเรื่องงานจะมีแต่การเงินมองไม่เห็นนะคะการเงินมองไม่เห็นถึงคุณมีเงินคุณก็ไม่ชอบใช้คุณชอบชีวิตโดดเดี่ยวอยู่อย่างคนที่บางคนวันพฤหัสบางคนก็ชอบโดดเดี่ยวชีวิตฉันมีความสุขฉันอยู่ในทุ่งฟางเนื้ออะไรเงี้ยมีฉันอยู่ของฉันคนเดียวฉันไม่ยุ่งกับใครฉันก็มีความสุขของฉันนะคะลาภลาภลอยอะไรไม่มีมีแต่คุณจะพ้นพลังงานนี้ไปได้คุณก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปสิมันจะได้หมดหมดไปสักทีไอ้พลังงานตัวเนี้ยนะไอ้ตัวเนี้ยทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับจะสู้กับใครก็สู้ไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็นค่ะก็คือเหมือนโชคชะตาเคราะห์กรรมอ่ะมันทำให้เป็นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนพลังงานอันเนี้ยมาทางไหนหรือพลังงานไม่ใช่เราไม่ได้ทำคนอื่นทำเราก็มาทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้นอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้จะถือว่าคุณก็กำลังข่าวดียังไม่ได้มาแต่ความเข้มแข็งเนี่ยแต่มันอยู่ที่ความเครียดถ้าคุณใช้สติเป็นที่ตั้งข่าวดีเขาก็จะมาหาคุณนะคะให้เอาชนะให้ได้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ หญิงลึกลับ หญิงเงียบสงบอยู่ หญิงมีความรักส่วนความลับ ไม่มีไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของ ตัวเอง นะ มีความซ่อนเร้นราชินีพระจันทร์นะคะ เหมือนอยู่ในใต้เงาจันทร์ใต้แสงสว่างเหมือน คุณเป็นคนที่รักตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เป็นคนรักตัวเอง เรื่องเหมือนว่า เรื่องส่วนตัวไม่มีใคร จะมานั่นได้ คุณเป็นราชินีเป็นการเข้มแข็งเรื่องการงาน การงานคุณรุ่งเรืองนะคะ คนเกิดวันศุกร์การงานมีความเข้มแข็งราชินีเนี่ย คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ปัญหาคุณเก็บงำนะ การเงินมองไม่ค่อยเห็นค่ะ การเงินมองไม่เห็นนะ ความสุขเพราะมีแค่ถ้วยราชาถ้วยเดียวคือใช้ความสุขชอบใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวส่วนตัวมีความลับนะ มีเรื่องลับๆแบบไม่บอกใคร มีความส่วนตัว มีสู้ชีวิตด้วยความส่วนตัว มีความเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่ในนี้แต่ละตัวเนี้ยตามวันนี้เป็นวันที่คุณพลังงานอันนี้มาคุณต้องถีบออกมาให้ได้นะไอ้ตัวเนี้ย แล้วคุณจะชีวิตคุณก็จะก้าวหน้านะ จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ความสุขความสำเร็จนะ ไม่ใช่ก้าวช้าๆ อย่างนี้เรื่องการงานคุณก็จะก้าวหน้า แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย คุณอยู่แบบเงียบๆเงียบสงบไม่หวังก้าวหน้า คุณก็จะอยู่แบบลึกลับโลกส่วนตัวโลกโลกลึกลับนะคะ คุณใช้มีความชีวิตคุณมีความสุขก็จริงแต่คุณก็ต้องคิดก้าวเนี่ยมาเขาก้าวเดินก้าวถึงจะเป็นก้าวช้าๆก้าวไปให้เป็นความยิ่งใหญ่ความสำเร็จนะคะ มันเป็นโอกาสที่ตอนนี้ชีวิตของคนเกิดวันศุกร์นะ วันนี้คุณสับสนคุณเหมือนว่าคุณเรื่องของคุณคุณไม่อยากเปิดนะ ไม่รู้จะไปตรงกับใครอะไรก็แล้วแต่นะ เรื่องของคุณคุณไม่อยากเปิด คุณอยากอยู่เฉยๆแบบเงียบๆคิดคิดคนเดียวไม่เปิด คิดแบบไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า คุณ ยืนอยู่เงี้ยแต่คุณก็มีพลังงานมีแสงสว่างหาคุณนะคะแต่ว่า คุณมีความสุขเนี่ยชะตาคุณนะเหมือนมีความเข้มแข็งมีสำเร็จชะตาของเจ้าชายแห่งความสุขนะแล้วก็ก้าวหน้าถึงก้าวไปช้าๆแต่คุณก็ก้าวถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณจะฝ่าฟันจะเป็นราชินีแห่งความสำเร็จแห่งความมั่นคงจะเป็นคนรวยไม่ได้เพราะว่าเนี่ยคุณเป็นเหมือนวันนี้ดวงชะตาราชินีบุญวาสนาความมั่นคงความเที่ยงตรงเหมือนว่าการงานคุณซื่อสัตย์คุณซื่อสัตย์ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณจะผ่านไปผ่านไปได้คุณจะมีดอกไม้สีทองเนี่ยเหมือนว่า มีมีเหมือนพลังงานดีๆนะมาช่วยมาทำให้คุณแบบ มีพลังงานดีๆเนี่ยมาช่วยมาทำให้คุณผ่านพ้นฝ่านความสำเร็จไปได้ไพ่นี้ดูแค่วันเดียวนะคะแต่วันนี้มันเหมือนมีพลังถ้าใครจับพลังนี้มามันก็แย่นะคะไม่ก้าวหน้าแต่ถ้าคุณคิดก้าวหน้าก้าวก้าวต่อไปเงี้ยก้าวไปแบบธรรมดาการงานคุณจะเข้มแข็งจะเป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์ค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ หนึ่งคทาความสำเร็จเรื่องงานนะความสำเร็จจะมีมาให้ความมั่นมั่นคงไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินคือหนึ่งคทานี้คือให้ความเข้มแข็งมั่นคงอบอุ่นความสำเร็จนะแต่ว่ามันเป็น หนึ่งคทามีความสำเร็จแต่ชีวิตคุณยังมีพลังงานมีเมฆหมอกมาคุมชะตาของคุณเรื่องการงานเหมือนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็เหนื่อยหน่ายนะเป็นมันเป็นเพราะคุณแบกภาระภาระเนี่ยคุณจะสลัดถึงคุณจะสลัดยังไงคุณสลัดไม่ได้คุณดึงขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณยังถ้าคุณจะสลัดเหมือนว่าพาแบกภาระคุณไม่รับแบกภาระอันเนี้ยคุณขาดการรับผิดชอบหรือไม่รับแบกภาระเนี่ยคุณดึงข้อมือเดียวดึงมาหนึ่งคทาว่าคุณไม่เอาแล้วไม่แบกแล้วอีกเจ็ดเนี่ย อีกเจ็ดเนี่ยคุณจะไม่แบกแล้ว เพราะว่ามันแปดเนี่ยมันภาระของตัวคุณเองถ้าคุณไม่แบกแล้วเนี่ยเมฆหมอกเนี่ยคุณทำยังไงคุณก็ฝ่าฟันไปไม่ได้นะคะให้ดูให้ดูให้ดีเนี่ยเหมือนพลังพลังแห่งเบื้องบนเนี่ย คุณมีเนี่ยเขาผูกคุณไว้ในชะตาเหมือนบาปเหมือนพระที่ ที่คุณนั่นมาเนี่ยเป็นผูกเคาะเนี่ยให้คุณดูตัวเนี้ยมีหญิงชายเหมือนผูกกันไว้คุณจะสลัดไม่ได้ไม่ว่าแฟนหรือคู่ผัวตัวเมียเนื้ออะไรเนี่ยที่คุณรับภาระอยู่เนี่ยมันเป็นพลังงานนะคะตอนนี้มันเป็นพลังงานให้คุณเนี่ยต้องมีชีวิตที่ต่อสู้ไปเพราะว่ามันเป็นคุณต้องฝ่าฟันไปให้ได้คุณจะดึงมาคทาเดียวอ่ะไม่ได้คุณตัดไม่ได้เพราะมันเป็นภาระของคุณมันเหมือนว่ากรรมของคุณเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะเนี่ยเหมือนมันฝ่าฟาดมาถ้าคุณไม่ไม่นั่นคุณก็ต้องอดทนแบกไปได้ไหนๆก็แบกมาแล้วก็ต้องแบกไปให้ได้นะคะ มันพลังแห่งเมฆหมอกคุณถึงยังไงคุณก็มีเรือสีเนี่ยเหมือนมีแสงสว่างเข้ามา บางคนเนี่ยพอนั่นเขาก็จะมาแก้ปัญหาให้คุณเนี่ยเรือสีอันนี้ไม่ได้ส่องไฟให้คุณนะออกจากป่าเหมือนมาให้น้ำคุณมาเติมน้ำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจหน่อยเดียวนะมาเติมน้ำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจคือไม่ให้คุณเป็นคนถึงคุณจะเหน็ดจะเหนื่อยจะสู้อะไรเงี้ยแบบลำบากเนี่ย แต่คุณก็จะมีน้ำให้ดื่มให้ชุ่มชื่นหัวใจเหมือนเรือสีเหมือนใจนักบุญให้ใช้คุณใช้ชีวิตต้องให้มีสตินะคะคุณจะทิ้งเหมือนคุณจะทิ้งไม่ได้เลยเลยที่สิ่งที่คุณแบกมาอยู่ๆคุณจะโยนโยนทิ้งไม่ได้คุณต้องรับภาระเหมือนแบกต่อไปนะคะแบกต่อไปจนถึงว่า เหมือนคุณจะต้องแบกต่อไปเลยไพ่นี้ดูวันเดียวนะคะดูวันเดียวถึงวันเดียวเนี่ยการกระทำของแต่ละวันเนี่ยมันจะเป็นผลพ่วงไปเป็นเดือนเป็นอะไรเลยนะคะมันเป็นได้หลายอย่างวันนี้ถ้าคุณทำดีเข้มแข็งดีมันก็จะเป็นผลพ่วงไปได้เป็นเดือนเป็นปีว่าวันนี้คุณทำเงินไว้ดีคุณก็จะมีใช้ไปนานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นชะตาของคุณแต่จะถามชะตาเนี่ยคุณวุ่นวายคุณตัดสินใจไม่ถูกนะคะคุณตัดสินใจไม่ถูกว่าคุณจะก้าวผ่านไปได้ไหมมันจะก้าวผ่านไปได้ไงคุณจะหนีพ้นได้ไงไอ้เมฆหมอกตัวเนี้ยคุณจะหนีพ้นไปได้ไงถ้าคุณที่ที่ที่ถ้าคุณไม่สลัดทิ้งถ้าคุณจะหนีพ้นคุณจะต้องมีไพ่หน้าไพ่หลังที่เขาส่งเสริมคุณแต่เนี้ยมันเป็นว่าถ้าคุณความสำเร็จมันอยู่ในความอดทนของคุณต้องต้องใช้ความอดทนของคุณแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้แต่ว่าให้พลังว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ได้แค่ดื่มน้ำทิพย์นะคะได้แค่ดื่มน้ำทิพย์จนฝ่าในพลังวันนี้ทำดีก็ดีไปเลยมันจะได้นั่นไปถึงจะเป็นวันเดียวแต่วันนี้ขอบอกว่าคุณอึดอัดคุณหาทางออกไม่ได้เพราะเมฆหมอกมันคุมคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันพรุ่งนี้ก็อาจเป็นวันดีของคุณนะคะ อุ้ย